สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิพามาเบิ่งแปลงผักกะหล่ำนะครับ สวนผักกะหล่ำ ร่องผักกะหล่ำครับ ครับ โอ้ย ลูกสาวหล่าก็มาฮ้องใกล้ๆ พี่น้อง มีลูกสาวหล่าผู้หนึ่งนี่ อยากเข้าแล้วติ คือมาฮ้องใกล้ๆ นี่ จักหน่อยจั่งกินเด้อ แล้วก็สิเว้าพื้นลูกสาวสู่ฟังครับ ยามเพิ่นอยากข้าวอยากปลานี่เพิ่นก็มาวนแข้งวนขาเฮาดีแท้เด้ บัดเฮาสิจับแหน่ บัดเอามือหน้าเพิ่นนั่นตบเฮาปับๆ แล้วก็ขู่ฝ่อฝ่อพี่น้อง โอ้ย แต่อยากหัวครับ เว้าพื้นแมวให้ฟังจักหน่อยนะครับเนาะ อันนี้พ่อใหญ่นุปลูกอันผักกะหล่ำนี่ปลูกหน้าเฮือนเลยครับพี่น้อง นี่ได้ 2 อาทิตย์ บ่ทันได้พอ 2 อาทิตย์หรอกครับ บ่ทันได้พอ 2 อาทิตย์ครับ ใหญ่กาหน้าบานขึ้นแล้วนะครับ คือสิได้กินอยู่ครับ คือสิได้กินอยู่เนาะ บ่เคยปลูกจักเทื่อครับบ่อนนี้เนาะ ก็เลยมาลองปลูกเบิ่งก็งามอยู่เด้ล่ะครับ งามอยู่ครับ คันเฮารักษาหนอนรักษาแมลงได้เนาะครับ ต่อไปพุ้นพ่อใหญ่นุก็ว่าสิปลูกอยู่ครับ ปลูกไปอัน ปลูกบักเขือ ปลูกบักพริกไปอีกจักหน่อยนะครับ ทางพุ้น ว่ามันแดดดีนะครับ ผู้ลางคนก็ว่ามาปลูกทั่วทีปทั่วแดนแท้พ่อใหญ่นุซั่นนะ โอ้ย บ่ทั่วทีปทั่วแดนแล้วนะครับเนาะ พื้นที่ว่างเนาะครับ ใส่มันเป็นประโยชน์ครับ ปลูกผักกะหล่ำไว้ถ้ากินนะครับ เหลือกินก็สิขาย คั้นส้มขายมันนั่นล่ะติเนาะครับ กำลังงามครับ กำลังงาม งามเพิ่นมางามสองแถวหน้าบ้านนี่ล่ะ เพิ่นอยากได้หน้าคือเพิ่นงามมาสั่นนี่ เขียวเอ็นๆ ขึ้นนะครับ เขียวเอ็นๆ ขึ้น ทั้งหมดนี่ 59 เก้าหลุมนะครับ 59 สองหลุมนั่น สองแถวนั่นหนตักปลูกครับ เมื่อก่อนนี่นะครับ 2 มื้อ 3 มื้อเนาะ กับนี่แถวนี่ สองแถวนี่กำลังสิงามแน่นะครับ มันเฒ่าโพดครับ ที่จริงก็สิขายหมดอยู่ดอก แต่ว่ามันเฒ่าโพด ก็เลยบ่ขายเพิ่นไป เหลือแจกนะครับนี่ แจกพี่แจกน้องมันนี่ล่ะ ผู้ใดเพิ่นมันตายแน่ มันเพิ่นมาหาก็ให้เพิ่นไปนะครับ บ่ซื้อแล้วตอนนี้นะ บ่ขายแล้วตอนนี้ก็ให้เพิ่นไปฟรีๆ นะครับเนาะ มาที่นี่ก็สิได้งามปานนี้ ยามกลางคืนก็ต้องมาไต่แมงบงนี่ครับพี่น้องนี่ มาไต่แมงบง คันบ่ไต่บ่ยั่งปานนี้ครับ มันสิมาไข่นำใต้ใบหมู่นี่ล่ะครับ ไข่ในใต้ใบ นี่ก็เป็นตัวหนอนหมู่นี่ บ่เห็นมันนี่ เป็นฮูสวอสแวนะครับ แต่ก็บ่หลายปานใดนะครับ ต้องไต่ 2 ทุ่ม ทุ่มกว่า 2 ทุ่มมืดนี่มาไต่ครับ เห็นโลดครับ เห็น 5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็มาไต่อีกพี่น้องครับ ลางเฮียนเพิ่นไต่ โอ้ ไต่หลายนะครับ มาส่องเอาไฟ นี่ลงทุนซื้อหน้าหัวไฟนะครับ หัวไฟชาร์จแบตนั่นล่ะ มาส่องเบิ่งนะครับ มาส่องเบิ่งครับ ดีว่าบ้านพ่อใหญ่หนูบ่มีบักหอยครับ หอยทากหอยหยังนี่ล่ะ มันมาขึ้นกิน โอ้ย คืนหนึ่งคันบ่ได้มาเบิ่งมาเก็บหนีนี่ เกลี้ยงครับพี่น้อง เกลี้ยงเลยเนาะครับ ดีว่าอยู่เฮือนนี่มันบ่มีหนอน โอ้ย มันบ่มีหอยครับ มีแต่หนอนแต่เพลี้ย ตั้งแต่อันหนอนนะครับ หนอนผีเสื้อกลางคืนนี่ล่ะ มาไข่ไว้ตัวเขียวๆครับ กลมกลืนกับใบมันคือหยังเนาะครับ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ว่ามันใหญ่ปานใดครับ บ้านพ่อใหญ่หนูก็อยู่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติหลายหลายอย่างนะครับ พี่น้อง อยู่หม่อๆหมู่บ้านนะครับ ทางที่ออกขอบๆหมู่บ้านนะครับ มื้อวาน มื้อก่อนนี่ไปส่งของเพิ่นครับ ไปส่งเบี้ยกะหล่ำเพิ่นเนาะครับ เห็นท้วงเพิ่นมันอยู่ดินเนาะ ก็เลยท้วง เพิ่นก็เลยว่าอยากได้บ่ซั่นนะ โอ้ย อยากได้แล้วครับพี่น้อง ดีใจหลายครับ ต้นสูงใหญ่พุ่นน่ะ เบิ่งดู ต้นสูงใหญ่ อันนี้แม่นอันผู้นายตื่นสายครับ บ่มีเวลาปลูกก็เลยเหน็บไว้ซะก่อน ย่านมันตายก่อนนะครับ บ่มีเวลาปลูก มีเวลาปลูกก็จั่งค่อยสิปลูกนะครับ ลงแปลงนะครับ อันนี้ก็สิอ้างจักหน่อยครับพี่น้อง บอนอันสับปะรดสีครับ มันหลาย มันแตกหน่อครับ มันอั่งกระถางหลายโพด ก็เลยสิมาแยกหน่อครับ ใส่กระถางแหน่ ใส่ถุงดำแหน่นะครับ ใส่กระถางแหน่ ใส่ถุงดำแหน่นะครับ พี่ เอามาต้นเดียวครับ ออกมาแยกออก หลายปีแล้วเด้อ แค่หลายเป็น 10 กว่าปีแล้วครับ ได้ส่ำนี้เนาะครับ มันแตกหน่อหลายหลาย พ่อใหญ่หนูสิแยกนะครับ ใส่กระถางใส่ถุงไว้นะครับ สิเอาไปขายตลาดนัดนำครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันไปนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ